ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รับฟังรายการสนทนาภาษาญาติธรรมดำเนินรายการโดยสุภมานและคณะญาติธรรม กราบนมัสการพระคุณเจ้าและสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการสนทนาภาษาญาติธรรมทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดสามห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นพิทักษ์ศาสนวงศ์วัตรีวิสุทธิธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะซึ่งทุกท่านนะคะสามารถรับฟังรายการของเราได้อีกช่องทางหนึ่งที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วิสุทธิธรรม ดอท คอม ค่ะซึ่งในทางรายการของเรานั้นก็จะถ่ายทอดออกในทางช่องทางของเว็บไซต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะในรายการสนทนาภาษาญาติธรรมของเราค่ะมีแขกรับเชิญที่พิเศษมากๆเลยค่ะครูเต๋านะคะซึ่งเป็นครูสอนฤาษีดัดตนแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องน้ำสมุนไพรที่วัดตรีวิสุทธิธรรมรวมถึงเด็กๆนะคะที่น้องนัทแล้วก็พี่เมย์จะช่วยกันมาร่วมสนทนาในวันนี้สวัสดีค่ะทุกๆท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะครูเต๋าคะคือเมื่อวานค่ะเมื่อวานเด็กๆได้มาปฏิบัติธรรมที่วัดกันนะคะแล้วก็ทุกคนก็ได้มีโอกาสเข้าไปทำฤาษีดัดตนค่ะแล้วเขาก็บอกว่าโอ้ฤาษีดัดตนเนี่ยช่วยทำให้เขาแบบเห็นกายที่มันไม่แข็งแรงจากที่เคยคิดว่าตัวเองแข็งแรงแต่พอทำฤาษีดัดตนเนี่ยทั้งนั้นที่มันทำช้าๆเบาๆแต่มันกลับทำให้เห็นร่างกายของเราชัดขึ้นเนี่ยครูเต๋าทำไมมันถึงมันเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
อย่างแรกนะคะ ต้องขอบอกว่าเราหายใจผิดวิธีกันค่ะ
อ๋อค่ะ
พอการทำฤาษีดัดตนจะเน้นการเดินลมปราณเป็นที่ตั้ง ต้องสูดลมหายใจ ต้องค่อยๆนับ ปกติจะหายใจแค่หว่างอก ไม่ถึงท้องนะคะ พอทำฤาษีดัดตน เราจะการเดินลมปราณช่วงที่นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม ถึงสิบ มันจะลงทีละสเต็ปลงจนกว่าจะถึงสะดือ แล้วก็สูดลมหายใจเข้าใหม่ มันเหมือนเป็นการฟอกปอดขึ้นมาโดยตรง
อ๋อเพราะว่าถ้าธรรมดาคือเราหายใจเราหายใจไม่ลึก
หายใจไม่ลึกค่ะ หายใจแค่หว่างอกก็สูดหายใจเข้าใหม่ มันจะเหนื่อยง่ายมาก ให้สังเกตแค่นี้เองค่ะ
อ๋อค่ะ
ทีนี้การทำฤาษีดัดตน มันทุกๆท่าที่ทำนะคะ ตั้งแต่ท่าที่หนึ่งจนถึงท่าที่ยี่สิบเอ็ด ทุกท่าจะอธิบายว่าท่านี้แก้อาการอะไร มีบางคนนะคะ ที่บอกว่าเขาไม่เคยปวดแขน แต่พอเวลามาทำทำไมมันล้า วันแรกอาจจะเป็นเพราะคุณไม่เคยทำ ไม่เคยออกกำลังกาย วันที่สองมันจะมีการปรับสมดุลในร่างกาย และพอวันที่สามทุกคนบอกว่าชอบมาก เพราะเขาสดชื่นขึ้น ร่างกายเฟิร์มขึ้นบางคนมีปัญหาหลังมาตั้งนานแต่พอมาทำเขาเหนื่อยน้อยลง อาการปวดหลังจะน้อยลง
อ๋อ
นี่คือประโยชน์ของการออกกำลังกายช่วงที่คุณมาถือศีลเก้าวันประโยชน์มากมาย ขอให้เข้ากิจกรรมให้ครบแค่นั้นเองค่ะ
ใช่ไหมคะอย่างฤาษีดัดตนเนี่ยมีเด็กๆบางคนค่ะรู้สึกว่ามันสนุกมันเข้าแล้วมันเหมือนแบบ มันอยากเข้าอ่ะเพราะว่ามันเหมือนว่าทำให้เขาแบบได้ออกกำลังกายไปด้วยเหมือนถ้าเป็นสมัยนี้เขาก็จะไปสมัครเรียนโยคะแพงๆอย่างเงี้ยค่ะครูเต๋าค่ะแต่นี้ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเลยค่ะขอให้คุณมีจิตที่อยากจะออกกำลังกาย
ค่ะ
ไฮไลท์เด็ดของท่าฤาษีดัดตนคือท่าสุดท้ายท่าฤาษีดูดกัญชาซึ่งพระอาจารย์ใหญ่ท่านเน้นมากท่านี้ท่านบอกว่าบางคนฟุ้งนั่งสมาธิไม่ได้เข้าสมาธิไม่ได้เลยค่ะพอนั่งจิตจะฟุ้งพอทำท่าฤาษีดูดกัญชา
อ๋อ
เขาทำได้อะเมื่อก่อนท่านบอกว่าทำสองสองบ้องนะคะ
ค่ะ
บ้องละสิบรอบท่านบอกว่าตัวยาน้อยไป ขอเพิ่ม
อ๋อต้องสาม
พระอาจารย์ท่านบอกว่าตัวยาน้อยไปนะครูเต๋าขอเพิ่มก็โอเคค่ะก็เพิ่มอีกรอบหนึ่งบอกพระอาจารย์หนูเมาตั้งแต่บ้องแรก
ค่ะ <laughs> อันนี้ถามเด็กๆได้เพราะว่าเด็กๆว่าโอ้โหท่านี้นี่แบบว่า
แต่ห้ารอบแรก
เอามึนเอามึนตั้งแต่
มึนตั้งแต่ห้ารอบแรกแล้วค่ะครูเต๋า
พอบอกช่วงช่วงที่ช่วงที่โค้งนะคะถ้าฤาษีดูดกัญชานะคะพอเราโค้ง แม้กระทั่งกระดูกสันหลังเรานะคะแม้แต่ลมหายใจมันจะค่อยๆคลายเหมือนว่าจิตมันจะจดจ่อไงคะ
ค่ะ
กว่าจะถึงสามบ้องนะเข้านั่งสมาธิต่ออีกสิบนาทีถามว่าน้อยไหมน้อยมากค่ะ มันต้องมากกว่านั้นแต่เวลาของเรามันจำกัดไหมจำกัดเพราะมันจะเป็นช่วงเพลเพราะสามโมงครึ่งเราจะเริ่มทำฤาษีดัดตนต้องเสร็จก่อนห้าโมง ทีเนี้ยยี่สิบเอ็ดท่ามันกำลังพอดีช่วงอธิบายด้วย
ค่ะแต่ว่าทีนี้ต้องบอกว่าฤาษีดัดตนถ้าดูดกัญชาดูดบ้องกัญชาใช่ไหมคะครูเต๋า
ค่ะ
คือน้องนัทบอกว่ามันช่วยให้ทำฤาษีเขาเรียกว่าด้วยช่วยทำสมาธิหลังจากนั้นได้ด้วยมันเป็นยังไงคะน้องนัทลองเล่าให้ครูเต๋า
ใช่ค่ะ
คือคือครูเต่าคะคือตอนหนูหนูทำเนี่ย ตอนหนูทำฤาษีตอนทำบ้องกัญชาเนี่ยมึนมึนเหมือนว่าโอ๊ยดูดกัญชามาแล้วประมาณสามมากกว่าสามบ้องด้วยซ้ำแบบตั้งแต่ห้ารอบแรกแต่ก็เออก็ยังทำไปมึนมึนแต่แบบแปลกตรงที่ว่าพอเข้าสมาธิอะค่ะมันกลับนิ่งเองอัตโนมัติทำไมไม่มึนไม่อะไร จริงๆแล้วก็พอพอลืมมาอย่างเงี้ยเวลาหนูออกจากสมาธิหนูจะเป็นคนที่มึนมากแต่พอทำว่าเออมันก็ไม่ค่อยมึนนะมันก็แบบเออน้อยๆลงหนูก็เลยแบบอยากถามครูต่อว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวยาถึงมั้งค่ะ
<laughs> เพราะมันมึนตั้งแต่แรกแล้ว
เพราะเพราะจิตที่ของเราที่มุ่งมั่นนะเรากำลังสูบกัญชา ก็เหมือนกำลังเดินฌานอยู่
อ
เพราะจิตืที่มุ่งมั่นตรงนั้นมันจะได้ค่ะ
ม
จากคนที่เป็นความดันที่ครั้งแรกไม่กล้านะคะไม่กล้าที่จะทำกลัววูบ
ค่ะ
ตอนนี้เขาไม่ต้องกินยาความดันค่ะ
อ๋อ
อายุหกสิบ
เพราะเหมือนว่าจิตมันมันตั้งมั่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือกายมันไปก็จริง มันเหมือนเอากายให้มันแบบสมดุล
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจิตเราตั้งมั่นอย่างนั้นหรือเปล่าคะครูเต๋า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้คือย้อนกลับไปนิดนึงค่ะที่ครูเต๋าบอกว่าการหายใจผิดวิธีเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเรามันแย่ยังไงบ้างคะถ้าเราหายใจผิดวิธี
แย่ตรงที่ปอดเราทำงานหนักขึ้นค่ะ เหนื่อยง่ายนะคะที่นี่ถ้าหากว่าคุณมาถือศีลถ้าคุณมีปัญหาระบบปอดเราจะทำอาหารเสริมฟอกปอดให้ก็เป็นพวกขิง
อ๋อ
ข่า มีมีขิงนะคะมีน้ำมะนาวน้ำ ขิงตะไคร้ เป็นพวกเป็นสูตรตัวยาฟอกปอดของวัด
ค่ะ
ซึ่งทำให้กินนะคะทุกคนบอกเลยค่ะว่าปอดเขาดีขึ้น เหนื่อยน้อยลง แล้วทุกคนจะขอสูตรกลับไปทำที่บ้านคือเราให้ เพราะถือว่าทำแล้วได้ผลไงคะแต่พอมาทำฤาษีดัดตนผนวดเข้าไปอาการเขาดีขึ้นมาก
มันเหมือนกายกับใจมันไปด้วยกันแล้วก็มีสิ่งที่ล้างพิษข้างในด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ
การรักษาแบบองค์รวมหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ครูเต๋าช่วยขยายความคำนี้หน่อยได้ไหมคะว่าหมายความว่ายังไง
ถ้ามาอยู่ที่นี่นะคะซึ่งพระอาจารย์ใหญ่ท่านจะเน้นเรื่องสมุนไพรมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ท่านเน้นมากเลยค่ะว่าทำไมต้องมีหม้อยาต้มเอาไว้ให้แล้วเราจะเขียนชื่อทุกหม้อว่าแก้อาการอะไร อย่างเป็นหวัดนะคะช่วงนี้เปลี่ยนฤดูเนี่ย ถามว่าที่ห้องสมุนไพรมีไหมคะฟ้าทะลายโจรมีแต่ครูเต๋าไม่อยากให้ อยากให้คุณมากินตรงนี้แล้วก็แนะนำให้กินพลู ถามว่าได้ผลช้าไหมช้าแต่ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยค่ะในการกินตรงนี้
ค่ะ
ถ้าว่ารักษาก็คือองค์รวมก็คือมีการออกกำลังกาย ถ้าฤาษีดัดตนทั้งยี่สิบเอ็ดท่าเป็นท่าเบาๆสบายแต่ถามว่าได้เหงื่อไหมได้เหงื่อนะคะ คือมันได้ยังไงมันตั้งแต่เด็กตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไปยันแปดสิบทำได้
ค่ะ
บางคนนะคะนั่งรถเข็นมาทำเราเข้าใจว่าเขามีปัญหาสุขภาพแต่เขาพยายามที่จะทำแล้วเขาบอกว่าเขาสดชื่นขึ้นมีคุณป้าคนหนึ่งนะคะอายุแปดสิบ นั่งรถเข็นมานะคะตอนนี้เดินค่ะ
อืม
ท่านเดินเลยเลยบอกว่าโหดีจังเลยบอกว่าบวชเก้าวันตอนนี้จะขออยู่จนกว่าพระอาจารย์ใหญ่จะลงบิณฑบาตวันออกพรรษา
โอ้โห ต้องอนุโมทนา
เขาบอกว่านี่คือแบบ เขาบอกว่าเขามีบุญมากจากเดินไม่ได้ ตอนนี้สดชื่นขึ้นมากๆเลยค่ะ
มันเป็นลักษณะอย่างนี้หรือเปล่าคะครูเต๋าคือถ้าเกิดว่าเราหายใจผิดมันเหมือนว่ามันมีสารอะไรที่มัน
ใช่ค่ะ
ตกค้างอยู่ตามร่างกายของเรามากแล้วพอเราไม่เอาธาตุลมเข้าไปอ่ะมันก็เลยแบบทำให้เราเป็นโรคเป็นภัย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วการที่เรามาที่นี่ครูเต๋าสอนฤาษีดัดตนมันก็เหมือนว่ากายก็ได้ฟอกไปด้วย
ใช่ค่ะ
น้ำบำบัดไปด้วยในขณะเดียวกันท่าเลยนะฤาษีดูดกัญชาก็ให้เราได้ทำสมาธิไปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็เลยครบทุกอย่าง
มันครบมันเป็นองค์ครบองค์รวมหมดเลยนะคะในเนี้ย
ค่ะ
มันเหมือนท่าฤาษีถูกกระชาบางคนเนี่ยบอกว่าไม่กล้าทำ ตอนนี้จิตคุณยังไม่น้อมที่จะพร้อมที่จะทำกลัวว่าโรคจะกำเริบ คุณต่อจะแนะนำเลยว่าให้คุณนั่งสมาธิรอเลยถ้าคุณไม่ทำแต่พอเห็นคนอื่นทำเขาบอกสดชื่นเขาจะกลับเข้ามาทำ
ค่ะ เพราะว่ามันมีผลเนาะ
ค่ะที่นี่นะคะถ้าหากว่าคุณจะมา บวช
ค่ะ
รักษาตัว ปฏิบัติธรรมแค่จิตคุณน้อมคุณก็หายแล้วค่ะ ถ้าคุณเข้ามาคุณยังมีปฏิฆะเอ๊ะโน่นเอ๊ะนี่ ถามว่าจิตคุณไม่น้อมมันไม่มีผล
อืมเหมือนใจมันยังหนักมันไม่ได้ฟอกใจตัวเองมาก่อนแล้วมันจะหายได้ยังไงในเมื่อเราเอาโรคทั้งหมดมันรุมเร้าเหมือนเดิมแทนที่จะหายก็เลยเป็นหนักกว่าเดิมด้วยบางทีอย่างนี้ด้วยปะคะ
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
โอ้
ซึ่งพระอาจารย์ใหญ่ท่านบอกว่าอยู่เก้าวันท่านรักษาให้ได้
ค่ะ
แต่เก้าวันหนึ่งโรคนะคะปรากฏว่ามาแต่ละคนสี่ห้าโรคแล้วภายในเก้าวันภายในเก้าวันนะคะถ้าคุณปฏิบัติครบ ทุกอย่างนะคะเข้ากิจการทุกอย่างเนี่ยท่านช่วยได้ท่านปัดให้ได้
หายได้ ค่ะ
แต่ทีนี้คุณแบบอะไรขัดแต่ห้องน้ำเหรอคือคือเขามีมีปฏิฆะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคุณมาจิตที่คุณน้อมโอเคท่านท่านให้ทำอะไรคุณทำตามอย่าเอ๊ะเวลาท่านสั่ง
ไม่อะไรล่ะขัดห้องน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
แม้ท่านครูเต่านะคะบางทีเขาถามว่า ได้พักผ่อนตอนไหน ตั้งแต่เช้าเลยค่ะไม่ว่างที่เมื่อกี้พระอาจารย์suwannoบอกแซวบอกว่าหาตัวยากมากบอกหนูอยู่ในห้องสมุนไพรแต่งานเยอะมาก แล้วก็น่ารักมากค่ะชาวบ้านที่มาปฏิบัติมารักษาตัว พอครูเต๋าบอกว่าพุทธรักษาหายากมากเพราะครูเต๋าต้มให้คนที่เป็นมะเร็งกิน
อืมค่ะ
ทราบไหมคะเขาเอามาให้เยอะมากตอนนี้พุทธรักษาเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆ เพราะคนที่เป็น แล้วเขาดีขึ้น
เขาก็ได้กลับมา
จะบอกให้ญาติพี่น้องเอามาให้บอกว่าที่เนี่ย ไม่ได้คิดตังค์นะคะ
ค่ะ
ทุกอย่างนี่คือธรรมทานจริงๆ ห้องสมุนไพรครูเต๋าคือโรงทานของพระอาจารย์สำหรับการรักษาผู้เจ็บไข้ได้ป่วย ครูเต๋าได้ความรู้ ไม่ได้จากตำราจากท่านโดยตรง
ค่ะ
เวลาท่านสั่งมามันแปลกตรงที่ว่าเราทำทำทุกทุกอย่างที่ท่านสั่งมา
อืม
ท่านบอกแค่ว่าเวลาอาจารย์สั่งอย่าเอ๊ะ ทำไปเลยแล้วเราจะรู้ทีหลังซึ่งก็จริงค่ะ
ค่ะ
ใครจะเชื่อไหมคะว่าอาจารย์เต่าต้มน้ำพุทธรักษาในขณะที่ตั้งหม้อใส่ ทำไมกำลังมา ต้องนั่งอัดกำลัง มันเป็นเรื่องอจินไตยมันพูดยาก
คือมันเป็นเหมือนพลังงานที่ดีใช่ไหมคะพอพลังงานเรานิ่งเราทำอะไรมันก็เหมือนเวลาที่เราทำอะไรแล้วใจเรานิ่งใจเราสงบสิ่งที่ทำมันก็โอ้โหมันเต็มไปด้วยพลังงานที่ดีซึ่งในระบบนี้คนจีนเขาก็ใช้มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่โอ้โหเราก็อาจจะเข้าใจยากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพูดว่าคนจีนเขาศึกษาเรื่องฮวงจุ้ยบ้างโหงวเฮ้งบ้าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจยากแต่มันก็เป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งที่มันมีอยู่จริงอย่างนี้ใช่ไหมคะครูเต๋าคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครูเต๋าคะแล้วเรื่องพุทธรักษานี่โรครักษาโรคมะเร็งได้ยังไงอะคะ
คือใช้เง่าของพุทธรักษาต้ม
ค่ะเง่าก็คือรากที่อยู่ข้างใต้นะคะ
ไม่ไม่ใช่รากฝอยนะคะเป็นเง่าก่อนที่จะลงราก
อ๋อค่ะ
ตอนนี้นะคะมีการเอาเง่าพุทธรักษาไปสกัด ไปสกัดเป็นแคปซูล เราคิดดูสิคะว่าถ้าหากว่าเป็นแคปซูลเมื่อไหร่ มันจะแพงขนาดไหน
ใช่ค่ะ อันนี้คือเคยคุยกันกับเด็กๆนะคะในเทปที่แล้วว่า ฝรั่งเนี่ยเขาทำตัวยาจากสมุนไพรไทยไปขายราคาที่แบบสูงเวอร์บางบางเข็มนะคะคุณเต่าค่ะเขาขายเป็นแสนเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เชื่อค่ะ
ซึ่งแบบฮะเมืองไทยก็มีไง
ใช่ค่ะ
แล้วบางคนเนี่ยมารู้ทีหลังว่าอ้าวตัวยาเป็นตัวเดียวกันก็หันกลับมารักษาด้วยสมุนไพรเราก็หายไม่ต้องเสียค่าแบบฉีดเป็นแสนๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ซึ่งตอนนี้เริ่มจะมีคนเอาตัวยาเข้ามาทยอยเข้ามาให้ บอกตรงๆว่าครูเต๋าทำไม่ทัน <laughs> คือเยอะมากทุกทุกวันที่ขึ้นไปกราบนะคะท่านจะมีตัวยาใหม่มาบางครั้งท่านจะจดด้วยลายมือท่านให้ครูเต๋าไปซื้อต้มให้ให้คนป่วยกิน
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งคนป่วยก็เกรงใจว่า คือทำให้ให้กินเฉพาะคนเดียวไงคะเขาถามว่าเท่าไหร่เลยบอกอ๋อไม่ไม่เพราะที่นี่ที่ห้องสมุนไพรจะไม่มีการรับตังค์
ค่ะ เก็บ อืม
นอกจากว่าคุณอยากจะได้ส่วนผสมอะไรที่เราต้องการคุณหามาให้ ไม่งั้นก็ ซื้อมาให้เราดีกว่า
โอ้โหอย่างนี้เหมือนว่า ยิ่งกว่าเข้าแคลิฟอร์เนียว้าวหรืออะไรอีกนะคะเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าในฟิตเนสต่างๆเนี่ยมันจะต้องเสีย
ใช่ค่ะ
ค่าค่าเรียกนะค่าสมาชิกใช่ไหมคะคุณเต๋าราคาสูงมากแต่ไม่มีนะจ๊ะไม่มีคนที่จะมาต้มยาให้คุณไม่มีคนที่มารักษาใจซึ่งสำคัญมากๆใช่ไหมคะครูเต๋าเรื่องการรักษาใจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ บางครั้งเนี่ยคือมานั่งคุยอย่างเงี้ยเหมือนเป็นการฟอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ว่าเขาเป็นอย่างเงี้ยพอเราคุยคุยไปเขาไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ
มันอยู่ที่
มันเป็นลักษณะเหมือนเขาฟุ้งอ่ะพอมีคนรับฟัง เราก็อธิบายตามหลักวิชาการว่าคุณเป็นโรคนี้เพราะอะไรเหมือนเมื่อกี้พอทำฤาษีเสร็จคุณป้าคนหนึ่งเข็นรถมาใกล้ เขาเครียด เลยบอกถ้าคุณป้าไม่คิดคุณป้าจะไม่เครียด เขามองหน้า
อ๋อ
ครูเต๋าทำได้ไหมทำได้ค่ะเพราะหนูไม่มีเวลาที่จะเครียดเพราะหนูไม่มีเวลาคิด
เหมือนที่พระอาจารย์ใหญ่เคยสอนว่า จริงๆอ่ะทุกข์เพราะคิดถ้าหยุดคิดก็หยุดทุกข์อย่างนั้นหรือเปล่าคะครูเต๋า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะครูเต๋าไม่มีเวลาเครียดเพราะไม่มีเวลาจะคิด
ทำเวลาให้กับการต้มยาให้คนไข้ก็หมดเวลาแล้ว
ใช่ค่ะ ต้องคอยศึกษาตลอดคอยหาสมุนไพรมาตลอดเงี้ย
ค่ะ
เราไม่มีพอคุณป้าบอกทำได้นะอ่ะคุณป้าลองไม่คิดสักหนึ่งชั่วโมงไม่ต้องเอาทั้งวัน ทีแรกก็ครึ่งชั่วโมงก่อนไม่ต้องคิดอะไรทำตัวว่างเปล่าถ้าหากว่าอยากจะคิดก็เอาดึงฉันทาวิริยะมา
ค่ะ อ๋อค่ะ
คุณป้าบริกรรมไปตรงเนี้ย ถ้าพอเผลอไปคิดก็อ่ะปล่อยให้คิดแค่รู้ว่าเราคิด เราค่อยมาฉันทะต่อ